แจกเทคนิคเทรด bid สิบห้า วิปั้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่สามารถฝึกหัดผ่านบัญชีเทรดก่อนลงสนามจริงได้เลยนะทุกคน อันดับแรกให้ทุกคนมากดไปที่เลขบวกตัวนี้ครับ Open New Asset ก็เลือกเป็น Option ของ bid นะทุกคน แล้วก็เลือกคู่เงินไหนมาก็ได้ครับ อันดับถัดไปดูไปที่แท่งเทียนครับ ตอนแรกเราจะเป็นหน้าลายแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราสมัครโบรกเกอร์ใหม่นะทุกคน ให้เรามาตั้งเป็นแท่งเทียนแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็เลือกเป็น Time Frame สิบห้า วินะ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่การตั้งเวลาเป็น สิบห้า วิครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเทรด สิบห้า วิกัน เราจะเทรด สิบห้า วิเท่ากับ Time Frame สิบห้า วิเลย แล้วก็กดไปที่ Indicator ครับ พิมพ์คำว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะ อ่า มันก็จะขึ้นมาครับ ตรง Popular นะ ใช้เป็นค่าเริ่มต้นนะทุกคน แล้วเราก็เปิดใช้งานครับ อ่า เราจะได้เส้นล่างแบบนี้เกิดขึ้น เราจะดูไปที่เส้นตัดครับ เส้นมันต้องตัดกัน เรารอไปที่วินาที เราจะกดตอนที่เส้น สอง เส้นนี้มันตัดลงกันแล้ว แล้วก็มาดูกันอีกหนึ่งเครื่องมือครับ ที่เราใช้เทรดกันก็คือ moving leverage อ่า เลือกเป็น อี เอ็ม เอ นะทุกคน ใช้เป็นค่า อี เอ็ม เอ สิบสอง ครับ แล้วก็เลือกสีที่เราชอบครับทุกคน น่าจะได้แล้วครับ ออกเลย อี เอ ไวมาก เข้าแล้วออกเลยนะทุกคน อันนี้เข้าช้าไปนิดนึงสิบวิมา หมายแรกเราเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับ ไม้แรกอ่ะทุกคนเห็นไหมมีการตัดของ แมค ดี นะ มีการอยู่ออกเลย ปั๊บ รอย่อนิดนึงด้วย หมายที่สองของเราในการ all in นะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อื้อหือมา